จมไป
ก็นั่นแหละจะให้ใส่น้ำเพิ่มไหมเนี่ย
ตัวก็จับโยนออกไป เออ เห็นป่ะ เนี่ย
ว้าย
เนี่ย
อุ้ย
กว่าเราจะได้กิน
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอ๊ย
มาเดินมาดิเดินมาอยู่ตรงนั้นทำไมเดินมา
ตายตายตาย
โอ๊ยพี่เล็กตาย
ตายแล้ว
พี่เล็กตาย
เนี่ยดูเนี่ย เนี่ยกินกินง่ายก็
โอ๊ย ตายตายตายแล้วโอ๊
เดินมาดิ
ย เดี๋ยวโอ๊ย ตายแล้วไม่เอาแล้วโอ๊ยอะไรเนี่ยโอ๊
จะกินของรักของหวงมันอ่ะ
ย
ใช่
เนี่ย นี่นะมีไหม
พี่พงษ์จะเอาน้ำอีกไหมเนี่ย
ไม่ต้องเอาใช้แป้งนี่แหละเนี่ย
โอ้แป้ง
ใช้
นี่คือการหาไข่มดแดงนะคะ ที่แบบว่า เออเราคงจะได้กินไข่มดแดงครั้งแรกและครั้งเดียวนี่แหละ ที่เราจะหา <laughs> ชอบไข่เอง
อะไรเนี่ย เฮ้ย
รู้หรือยังว่าไข่มดแดงทำไมมันถึงแพง
โอ๊ย
ไหนไหน
โอ๊ย
นี่คือเสียงร้องจากความเจ็บปวดของพวก
แสบเจ็บไปหมดเลย
ไหนบอกไม่ไม่นั่น
โอ๊ย
พอแล้วมั้งเนี่ย สามลังพอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวหารังใหญ่ๆเอาอีกสะใจก่อน
โอ๊ยมันเข้าไปกัดในกางเกงเลยเนี่ย
อ่าย้ายที่ย้ายที่
ยายที่
อยู่ไม่ได้แล้ว
ยายที่ ยายที่
อันนี้คือไข่มดแดงที่เราได้มานะเพราะเพราะความเจ็บปวด
โอ้หลังนี้
ยายที่ ยายที่
โอ๊ย
มา
โอ๊ย
ย้ายที่ย้ายที่
โอ๊ย โอ๊ย ฉันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลยแกจะมากัดอะไรกับฉัน เอาเอาแล้ว
อะไรไม่เกี่ยวข้องก็บอกจะกินจะกินมันน่ะ
จะกินพี่เล็กนี่แหละจะกิน พี่เล็กจะกิน
อืม
ได้มาอีกแล้วนะครับไข่มดแดง
ได้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาแป้งมันลงก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอาแป้งมันลงก่อน
นี่คือผู้เชี่ยวชาญของเรา คุณพี่สมพงษ์วิเศษศรี
เอาแป้งมันลงก่อน
มาอีก
โอ๊ย
เราเตรียมมาทั้งน้ำทั้งแป้งมัน แต่ก็ไม่สามารถช่วยอะไรให้หมดกัดได้
โอ๊ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะมันหนีมันยังตามมานี่
เดี๋ยวไปดูนะพรุ่งนี้แดงเต็มตัว เขาหากันยังไงวะ
อันนี้คือไข่มดแดงของเรามีแป้ง
เข้าสิคะ
เต็มตัวไปแล้วครับมดไต่
ปัดให้พี่พงษ์หน่อย
เราต้องเป็นผู้อยู่ห่างๆอย่าห่วงห่วง
พอ พอสี่ลัง
กินแล้ว
หืม
พอสี่ลัง
พอแล้วเหรอ
พอ
เดี๋ยวหารังใหญ่ๆมันสะใจเลยสิ
ไปไปไปต่อไปต่อ
ไปต่ออีก ซื้อแป้งมันมา
โอ้มันรู้อ่ะ มันรู้ว่าขึ้นแดงหมดแล้ว
เอามาได้สิค่ะ อ่ะ
เดี๋ยวไปทางต้นเงาะดีกว่า
ไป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 
ไหนต้นง้ออยู่ไหน
ยังไม่สุกยังไม่เหลืองยังไม่เขียวยังไม่มีเขียวยังไม่แดง
หลอกกู
ไหวเปล่าพี่
หลอกไม่ไหวแล้วหลอกลอง แย่แล้ว
ไปตรงไหนพี่พงษ์เดี๋ยวหนูไปทีเดียว
อุ้ย
ไปแล้ว น่ะต้องแทงไปก่อนใช่คุณกองแล้วพี่พงษ์นะหูไข่เต็มเลย
โอ้โห
เฮ้ยรังนี้ไข่เยอะ
โอ้
ต้องรังใหม่ๆ
พี่พงษ์พอพอ
พอละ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 
เอาลงมาเคาะก่อน
พอละพอละอ่ะ
เห็นปะ
ไปฉี่ช้างเร็วๆเข้าไป
พี่ช้างของแป้งมันโอ้เยอะเยอะเยอะไข่เยอะเยอะ
แป้ง แป้งแล้วช้างเร็ว
อันนี้ไข่เยอะอยู่
ไหนวะ
นั่นไงเราขาวๆ
เอาไปกับแป้งมันแล้ว
เดี๋ยวเอาอะไรเขียวออก
จะแคงจะแคงไว้เดี๋ยวมันออก
ไหนดูสิไหนดูสิ
นี่ไม่ได้ไข่ไข่มันออก
มันออก ไม่เห็นมีเลยมีแต่อะไรแดงๆ
นี่ขาวๆพี่นี่ไงไข่พี่เห็นนี่นั่นน่ะ
โอ้
นี่ไงพี่เล็กเห็นไหมเนี่ย
ตัวกระตองต่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเกี่ยวออกก่อน
เห็นไหมเนี่ยพี่เล็กเนี่ย
ไม่มันลงมากองแล้วมันไม่เห็น มันก็คาบลูกหนีแล้วพอแล้ว ตั้งเป็นคนที่นะ
โอ้ โอ้
ไม่ขึ้นเหรอ
เอา เร็วเร็ว มอง
กินกระท้อนไปก่อนแล้วกันนะ
เออ
พอกินได้
เออเนี่ย พี่สายได้ป่ะเดี๋ยวเขามาเหมาแล้ว
โลละบาท
มันรู้เลยเพราะว่า
ให้เจี๊ยบกินก่อนลูกนู้น
เพราะว่า เราเรานั่นปุ๊บมันรู้เลยเพราะว่า เราจะกินมัน
กินมันเราจะพูดสิ
มันกัดกู
มนุษย์จะกินข้ามนุษย์
อุ้ยไข่หล่นเต็มเลยอะไข่หล่นมาข้างล่างหมดแล้ว
เออพี่ไม่โดนไอ้โดน
ไข่ ไข่หล่นมาหมดเลย
มนุษย์จะกินข้า
เร็วเร็ว มีไหมอะ
กินได้เฉพาะหน้านี้แหละหน้าร้อนอะไข่มดแดงอะ ไม่ขายน้อง
อู้จะมาลังตรงนี้บนหัวกู
นะ
ไข่ร่วงเปล่านะขาวๆอ่ะ
เออนั่นน่ะขาวๆร่วงหมดแล้ว
อ่ะไปเลย
เอาช้าง
ฮะ
ส่งมา ขอก่อน
เอาแป้งใส่
เอาแป้งมาด้วยเอาถุงแป้งมา
โอ้ย
พี่พงษ์ปล่อยมาแล้ว
โหหลังลุงไก่ก็อยู่ตรงนี้ โอ้ยแม่เจ้า
ไม่ใช่
โอ้ยมีแต่แม่เป้งเหมือนกัน
เหรอ
แม่เป้ง
ไปแล้วแก่มาเลย
ไป
มันแก่แล้วแม่เป้ง
แม่เจ้า
ไม่มีใครเหรอ โยโรยไปนี่เลย
เนี่ยระวังระวังรังมันอยู่ตรงนั้น
พอแล้วพอแล้ว
เริ่มแก่แล้วแต่แม่เป้งแล้วโอเคกินได้พี่ใส่ไม้นี่แหละ เดี๋ยวหนูไปเรียกเอา ไข่เล็กไข่น้อยมันกำลังมันไข่มันแตกแล้วมันกินไข่ตัวเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันออกก่อน
อืม
เอาออกมาลูกออกมา
ไม่ต้องไม่ต้องปล่อยมัน
แล้วพี่ก็ปัดนะ
แล้วพี่พงษ์ไป
ที่หลังมันห้อยๆอ่ะ
โอ้ย หูหลังมันเลอะเลยอันนี้ช้างแกมานี่เร็ว หลังใหญ่มาก หู ตายแน่เลยหลังนี้ตายแน่แน่ ตายแน่แน่เลยหลังนี้ใหญ่มาก
ช้างไปไหนวะ
มานี่สิ ไม่นี่มาช่วยกันแล้วหู เอาตายหากูถ่ายหลังนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย หู
โอ้โหรังเยอะมากเลย
โอ้ย หลังใหญ่มาก
หลายรังเลย
เอ๊ะพอมึง มาแล้วช้างเร็วๆแก
พี่เล็กถอยไป
ไม่เอา ฮะ เอาช้างเข้ามาสิแกทำไมไม่เข้าเล่า
ทำอะไร
ก็เข้าไปช่วยเขาสิ
พี่เขาเคาะกันก่อน
มีไหม
ไหนมีมีไข่เปล่า
มีแต่มันจะเอาขนาดไหนจะดูก่อนว่า
ไหนมีแต่แม่มัน
โอ้เอารังมันลงมาด้วย
จะมีไหม
โอ้แม่เจ้ามีแต่ลูกมีแต่แม่มันเลย มีไข่เลยพี่
ไม่มีไข่เลย
เฮ้ยมีแม่เป้ง
ตายหา
นี่มีแม่มันแม่มัน
โอ้มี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 
เป็นดังแล้วอันนี้นะ
แม่มันแม่มันกินได้กินได้
มีมีมี
มันเป็นเป็นตัวแล้ว
เป็นตัวแล้วกินได้กินได้
มีมีมี
อืมเดี๋ยวไปเอามันมั้ย
เอาแป้งลงไป
เออไม่เอาฮัทไม่เอาเป็น
เอา
ไม่เอาอ่ะ
แม่แล้วปล่อยมัน
เดี๋ยวเอาเอา
เอา เอาอีกอันหนึ่ง
อืม
ไม่ไม่เอาเนี่ย
อ๋อเป็น กูจะกินมึงทุกเม็ดเลยคอยดูนะ
<laughs> เดี๋ยวโดนใหญ่ไม่ทันได้ออกจากสวนโดนลุม
เออเออ ส่วนพี่พงนี่ก็เย็นดีนะเนี่ยน่ามาปูเสื่อนอนนะเนี่ย
เห็นไหม
โอ้ย
อันนี้เป็นไข่แล้ว
โอ้ยโอ้ยไข่อะไรเลยเนี่ยมันเต็มขาหมดเลยเนี่ย
เนี่ย เนี่ยเอาเงี้ยเอามันนั่นใส่ได้เลย อืม
เฮ้ย
หมดแล้วเห็นไหม เนี่ยไข่ล้วนๆเลย
ไปพอ
ไปพอ
พอแล้วเป็นตัวแม่แล้ว
กินได้ ไอ้ที่เขาเรียกแม่เป้งภาคอีสานน่ะ
ต้นต้นต้นเมื่อกี้อ่ะ
แม่เป้งเขาจะกินเหรอใครจะกินอ่ะ
หนูนี่แหละ
โอ้
มัดสิ ได้แค่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวต้องเอาเอาแม่หน่อยหน่อยเดี๋ยวมันเปรี้ยว
ทำตั้งนานได้แค่นี้เลยอ่ะ
อย่าเพิ่งนู้นอีกกระบะหนึ่ง
เหรอ โอ้ตายแล้ว
แค่นี้ก็ครึ่งโลห้าร้อยแล้ว
กว่าจะได้กิน
แค่นี้ก็ห้าร้อยบาทแล้ว
โอ้ โอ้ย
ของแพงแต่ว่า ยิ่งสูงยิ่งหนาว
ตายชีวิต ทำไมมันลำบาก
คนอีสานเขาปกติอย่าไปว่า เปิดคลิปออกไปจะออกอีสานบ่อยเดี๋ยวโดนดราม่า
เออเดี๋ยวโดนดราม่าอีก
ไม่ใช่ ก็นี่แหละก็บอกว่าคนอีสานเขากินของดีไง จริงๆคือเราเพิ่งรู้ความยากลำบากของเขาอ่ะ แต่มันมันถึงได้แพงไง เขากินของนี่ว่าแพงมากเลยไม่ใช่
ของที่อยู่สูงเห็นไหม
แล้วแพงมากด้วยจะบอกให้โอ้ยมันยากอ่ะ รู้แล้วว่ามันยากเข้าใจแล้วอ่ะ
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นพี่ต้องกินซะ
อ่ะไม่เอา มันกินยากอ่ะ
โอ้ย โอ้ย ตาย เดี๋ยวพี่
แล้วไอ้ใบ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 ไอ้ปีกปีกตัวปีกปีกคืออะไร
แม่เป้งครับ
ไม่แป้งมัน
โอ้ยตาย
มีตัวใหญ่
พี่เล็ก จะไม่อยู่
พญาพญามดพญามด
เฮ้ยแค่นี้ก็ได้ถ้วยแล้วเนี่ยจริงๆแกงอ่ะก็แกงจะ
เฮ้ย
เอาไปซื้อผักหวานไปเด็ดผักหวานเลยพี่แกงเลียงเลย
ไป
โอ้ย
ไม่กล้า
จะให้ให้มันขึ้น
โอ้ยพี่ร่วงหมดละ
เคาะเคาะด้วย พี่แป้งมันนะ อร่อย เราจะทำเมนูไข่
อ๋อ
โอเค
ร้านร้านดีพร้อมไหมพี่สีส้มอ่ะ
เจียว ไข่เจียวไข่มดแดงนะคะ
โอเค โอเค
ส่วนผสมประกอบไปด้วย
ใช่ใช่
โอเค
ไข่มดแดง
อ่ะ
ที่หามาเมื่อ
ค่ะ
อยู่ตรงหาด
สักครู่
ค่ะ
เอ่อ
ไข่ไก่
ค่ะ
แหลมแหลมเส้นเอ้ยไม่ไม่แหลมไม่พิมพ์เลยพี่
เราเลือกไข่ไก่สี่ฟอง
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะตีไข่ก่อนเพราะ
จ้าจ้า
โอเค
ว่าถ้าเอาไข่มาใส่ในนี้แล้วตี
มันจะเป็นตัวดีตัวดีแล้วก็ตัว
ไข่มดแดงเราจะแตกเราจะ
ตัวดีตัวเอ็มอะไรประมาณนี้เป็นโลโก้สีส้มๆนะ
เวลากินมันจะไม่ได้รสชาติของไข่มดแดง
เดี๋ยวก็เจอโอเคจ้า
เราก็ตีไปเลย เอา
อืม
ซอสซอสซอสนะ ซอสซอส อ่าอ่าเค็มเค็มพอ
อ๋อ
โอ้ทีนี้โคตรเค็ม
ไม่ใช่ อ่ะ
แล้วชูรส
ไป
อยู่ข้างนอก
ขาดรสดี
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
นิดนึง
ไม่ต้องใส่หรอก
ไม่ต้องใส่
เอออร่อยอยู่แล้วของธรรมชาติ
ใส่น้ำตาลใส่น้ำตาล
อ่า นี่
น้ำตาลไม่เอาธรรมชาติ
ไม่เอาไม่ชอบหวานแล้วไม่ชอบหวานอ่าโอเค
อ่ะพอ
ตั้งกระทะร้อน แม่แป้ง อันนี้คือแม่แป้ง
แม่แป้งโอเค
กำลังคั่ว
อือหือสมุนไพรเยอะมาก
มันมีไม่กี่ตัวเองแม่เป้งหนูอ่ะ
อือหือ แต่ว่าสมุนไพรเยอะไปหน่อยเนาะ
อืม
กินสมุนไพรเด็ดแล้วแหละแต่มันจะไหม้เปล่าวะสมุนไพรแก กี่ตัว
ไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
พี่เขาบอกว่าให้เหลือง
ให้เหลืองเรื่องหน่อย
พอดีไหม
ๆเหลือตัวให้กินแล้ว
ที่มีน้อยๆอยู่ด้วย หาก็ยากเย็น
กินแต่ขิงข่าตะไคร้ไง
เออขิงข่าตะไคร้เต็มไปหมด อ่ะกินสมุนไพรแล้วกัน ไหม้หมดแล้ว
ยังยังยัง
ยังยัง
ปีเขายังอยู่แต่แล้วยังไม่ไหม้
<laughs> โอเค
มีการยกเลยไหม
ว่าเออเอาของพ่อเติมหน่อยไหม
อาจจะธรรมดาเอาใส่แค่เยอะเชียว
โหเยอะไปว่ะ
ของขาดไม่กิน ผงนัว
ผงนัวหน่อยไหมผงเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เอาเอาอ่ะ
ผง ผงนัวนะ
อ่าอ่า
โอเค
ไฟทอง
นี่จะทำไข่ที่ให้มันโฟโฟโฟอ่ะ เอาไข่ลงไปเลยครับพี่
เอาเอาสองคนอร่อยไหมน่ะ
เทเทลงไปเลย
เออนิดเดียวก็พอมั้งเนาะ
ใช่มันเยอะมากเลยนะไข่มดแดงมันเยอะมากเลย
เออที่เหลือก็ใส่เอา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 เก็บไว้ทำอื่นเผื่อมีเผื่อมีผักหวาน
อีกนิดอีกนิด โอ้ย
เดี๋ยวได้ผักหวานมา
หนูก้อยกินหมดแล้วไม่ต้อง
เออเออ
เออ
ห่วงหรอก
เออ
นี่แกงผักหวานดิ
เออเดี๋ยวแกงผักหวานอีกอย่างหนึ่ง กินให้คุ้ม
นี่นี่ตะหลิวอยู่นี่
เยอะ
อุ้ย อุ้ยยิงหกอุ้ย
แล้วกระทะอะไรวะน้ำมัน
ใจเย็นๆพี่ทอดไข่ใจเย็น
เออ
แรงไปนะไฟอ่ะ
เออเบาไฟสิเบาไฟเออ
โอ้ไข่มันร่วงลงไป
โอ้ย ไอ้นั่นสิมันก็แตกไอ้ไอ้นั่นแหละไอ้ไข่มดแดงนั่นแหละ
หอม
หอมแล้วใช่ไหม
เออ
หอมหรือไม่วะพี่
หาไม่ได้พักกำแรงเนี่ย เนี่ยใส่ถุงเลยก็ได้ค่ะ